สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับและวันนี้ผมจะมาสรุป patch ที่กำลังจะอัปเดตมาในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะครับก็เป็นช่วงสิ้นเดือนพอดีนะนั่นก็คืออีเวนต์ Golden Coin Rush ซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามา 2 ตัวนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า 1 ปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทและเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารักและสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มี 2 ลายให้เลือกสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละ 199 บาทสั่งซื้อ 2 ใบส่งฟรีและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับโอเคการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับจะอัปเดตในเวลา 9 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะครับผมจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับผมและก็หลังจากอัปเดตล่าสุดเข้ามาคลาวและโทนี่จะสามารถเปิดได้ในตู้ทั่วไปนะครับผมรวมไปถึงการหลุด rate และก็แม่พิมพ์บริษัทด้วยนะครับผมต่อมาจะเป็นตู้ตัวละครใหม่นะครับตู้แรกที่จะเข้ามาก่อนนั่นก็คือโซดากระต่ายวิบวับนะครับผม skill คร่าวๆของโซดานะครับโซดาจะเป็นตัวละครที่เป็นคลาส Attacker ใช้ปืน shotgun นะครับผมเคยเดาไว้แล้วนะว่าน่าจะมีตัวละคร Attacker ที่ถือปืน shotgun เอาไปเล่นคู่นัวนะแต่ปรากฏว่าโซดาดันเป็น Attacker แทนอลิสนะครับซึ่งคอนเซปต์ตัวละครเนี่ยเขาบอกไว้ว่าโซดาเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ skill เพิ่มเติมตามจำนวน stack ชิปทองคำยิ่งมี stack มากเท่าไหร่เธอก็สามารถปล่อยพลังโจมตีได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมเป็นตัวละครธาตุเหล็กโทบก็น่าจะหุ้นขึ้นนะครับผมส่วนตัวละครเบอร์2เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ลีโอนาก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีในเรื่องของการจัดทีมนะแต่น่าสนใจดีครับซึ่งตู้จะเข้ามาวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับผมก็ตู้จะอยู่ระยะเวลา 3 สัปดาห์เต็มๆนะครับตู้หมดวันที่ 20 มิถุนายนนะตู้โซดาเข้าก่อนต่อมาก็จะเป็นตู้อลิสกระต่ายแดนมหัศจรรย์นะครับผมอลิสเนี่ยจะเป็นตัวละครคลาส supporter แล้วก็ใช้ปืน SMG นะถ้าเป็นปืน SMG เนี่ยถ้าเป็น support ก็โล่งอกเพราะว่ามันเป็นปืนที่ไปเป็น DPS ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าถือปืน SMG ก็เป็น support ก็ถูกต้องแล้วนะครับเพราะฉะนั้น damage ก็น่าจะหวังพึ่งไม่ได้ เป็นตัวละครธาตุน้ำตู้เข้าหลังจากโซดา 1 สัปดาห์นะครับผมและตู้จะหมดหลังจากโซดา 1 สัปดาห์เช่นกันระยะเวลาตู้เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด 21 วันนะครับผมคิดว่าตู้อลิสน่าจะคอมตู้อะไรบางอย่างเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะสำหรับเดือนหน้าซึ่งอลิสเนี่ยความสามารถที่เกมได้เปรยๆให้เราเห็นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อนทุกคนนะครับผมก็เป็น healer และสามารถเพิ่มจำนวน stack buff ได้นะครับซึ่งโซดาเมื่อสักครู่นี้มีการพูดในเรื่องของการ buff ไม่รู้ว่าอลิสเนี่ยเด้ง stack buff ให้กับเพื่อนยังไงนะครับผมหลักการทำงานอาจจะเหมือนกับ skill 2ไมก้าสโนบัดดี้ก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าไมก้าสโนบัดดี้เนี่ยมี skill 2ที่โจมตีเข้าเป้าตามจำนวนครั้งที่กำหนดของ level skill แล้วเนี่ยจะเด้ง stack buff ให้กับเพื่อนทั้งหมดได้นะครับผมและไมก้าก็เป็น SMG เหมือนกับอลิสที่กำลังจะเข้ามาในเกมล่าสุดด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงว่าหลักการทำงานเหมือนกันหรือเปล่านะ burst skill ของอลิสเนี่ยก็ ทำหน้าที่ในการฟื้นฟูเพิ่มเติมให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับง่ายๆก็คือ skill ส่วนใหญ่น่าจะเป็น heal ล้วนๆนะครับผมอาจจะคล้ายๆกับแมรี่เทพธิดาชายหาดนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าอลิสอยู่ใน burst อะไรนะครับผมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าอลิสไม่น่าจะเป็น burst หนึ่งแล้วล่ะเพราะว่า burst หนึ่งธาตุน้ำเนี่ยเราก็มีแมรี่เป็นตัว heal แล้วนะครับผมคิดว่าถ้าจะไม่ให้ทับลายกันจนเกินไปเนี่ยผมคิดว่าอลิสควรจะเป็น burst 2เดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะต่อมาก็เป็น costume ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามา2 costume นะครับใช่แล้วครับ costume แรกก็คือตัวละครที่เพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนั่นก็คือแมรี่แต่เป็นแมรี่ร่างธรรมดานะครับและก็มีตัวอย่างให้เพื่อนได้ดูกันแล้วนะครับผมพูดตามตรงเลยก็น่าจะโดนกันหลายคนนะเพราะชุดก็ค่อนข้างที่จะ มันไม่ติดเหลืองใช่ไหมเวลาเราเล่นเกมเนี่ยก็อันนี้จะอยู่ใน event part นะครับที่ชื่อว่า Dr. Bunny ก็จะมีด้วยกันอยู่2 part นะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับต่อมาก็จะเป็นโฟกหวังกระต่ายชื้นแฉะซึ่งก็มีรูปคร่าวๆก็คือตามในภาพนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับอีเวนต์ Coin Rush นะครับผมซึ่งเกมเนี่ยได้มีการประกาศมาว่าอีเวนต์ Coin Rush จะอยู่ทั้งหมด 3 สัปดาห์นะครับผมก็คือตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมจนถึง 20 มิถุนายน 21 วันเป๊ะเลยนะครับหมายความว่าตู้อลิสเนี่ยตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้จะไปคร่อมตู้อะไรบางอย่างเพราะว่าตู้อลิสจะหมดวันที่ 27 มิถุนายนซึ่งอีเวนต์ Golden Coin Rush เนี่ยเขามีเนื้อเรื่องคร่าวๆว่าเนื่องจาก Maid Cafe จัดอีเวนต์มากมายในช่วงนี้ทำให้ Made for You มีค่าใช้จ่ายสูงลิ่วกว่าที่คิดคาเฟ่จึงประสบปัญหาทางการเงินครั้งใหญ่และเพื่อช่วย maid cafe โซดาจึงตัดสินใจที่จะท้าทายในศึกชิปทองคำเตต้าถ้าเธอชนะเธอจะขออะไรก็ได้จากมัสแตงซึ่ง Golden Coin Rush เนี่ยจะมีแผนที่ในการสำรวจด้วยนะครับผมก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับผมก็สามารถที่จะหา relic ที่หายสาบสูญไปได้ ก็น่าจะมีเพลงอะไรอย่างนี้ให้กับเพื่อนๆนะ เนื้อเรื่องจะมีด้วยกันอยู่2 chapter นะครับ ก็มีเนื้อเรื่องบทแรก เนื้อเรื่องบท 2 ส่วนถ้าใครจะกดโทเค็นเอามาฟาร์มให้กดในสัปดาห์สุดท้ายนะครับผม เพราะว่าจะเป็นเนื้อเรื่องบท 2 แบบท้าทายนะครับ ถ้าผู้เล่นเก่าก็น่าจะเข้าใจดีนะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบซื้อโทเค็นเอาไปฟาร์มกันละกันนะ มีปฏิบัติการร่วม 2 ครั้งนะครับผม ครั้งแรกจะเป็นบอส Harvester แมงมุมนะครับ และครั้งที่ 2 ก็จะเป็นบอสอันไทเซนนะครับ มีการ spoil หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าจะมีการเพิ่มคลังบันทึกของอีเวนต์ Golden Ship นะครับผม ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่น้องชามได้ปรากฏตัวในครั้งแรกนะครับผม และก็เป็นอีเวนต์ที่อยู่ตรงกลางระหว่างซัมเมอร์ของปีที่แล้วทั้ง 4 ตู้นะครับผมก็ดูตามในภาพนี้ได้เลยนะครับผมก็มีกลิ่นอายแปลกๆมากเลยว่าซัมเมอร์จะมาเร็วๆนี้หลังจากที่ตู้กระต่ายทั้ง 2 ตัวนี้ออกจากตู้ไปนะครับ มีมินิเกม Let's Play Soda นะครับ ซึ่งก็จะต้องช่วยโซดาเล่นเกม และมินิเกมที่ทุกคนชื่นชอบรวมถึงผมด้วยนั่นก็คือ Mock 2.0 ได้เปิดให้เล่นอย่างถาวรในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่า dev ได้มีการ balance ตัวอะไรมานะครับ แต่ว่าเขาได้พูดในจดหมายผู้พัฒนาในจดหมายก่อนๆเนี่ยว่าเขาจะปรับ balance มานะ เดี๋ยวต้องไปเช็คในเกมอีกทีหนึ่งว่า balance อะไรบ้าง มีกิจกรรม login 14 วันนะครับผม ซึ่งก็จะแจกตั๋วรับสมัครขั้นสูงก็คือตั๋วลุง มีอีเวนต์ Full Birthday ให้ 2 ช่วงนะครับ ก็คือวันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 มิถุนายน แล้วก็วันที่ 15 จนถึงวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ ก็คูณ 2 ให้ 2 สัปดาห์นะครับ จู่โจมเดี่ยวประกาศมาแล้วนะครับ ก็จะมาในวันที่ 6 มิถุนายน และแล้วก็ถึงฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาแล้วทุกคนรอคอยนั้นนั่นก็คือฟีเจอร์ของสะสมและของชอบ แปลภาษาบ้านๆเกมเมอร์เลยก็คือของรักนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ได้ของรักได้แก่ลาปาส เอ็กเซีย ฟีมาและดีเซลนะครับ 4 ตัวละครนี้นะ ซึ่งเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องทำความสัมพันธ์ให้ถึงเลเวล 30 นะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะทำความสัมพันธ์ให้ถึงเลเวล 30 เนี่ย ซึ่งเพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีตัวละครขั้นต่ำคือ 2 ดาวนะครับ ซึ่งระบบของรักเนี่ยจะปลดให้หลังจากที่เพื่อนๆเคลียร์แคมเปญด่านที่ 6-4 และถ้าใครปลดของรักมาแล้วเนี่ยจะได้รับวอลเปเปอร์พิเศษและเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือมีเอฟเฟกต์เสริมให้กับ skill ตัวละครนะครับ NIKKE ที่ได้ของรักเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในร้านค้าไมสะสมนะครับ ซึ่งNIKKE ที่ได้ของรักเนี่ยก็จะได้เข้ามาอยู่ในร้านค้าใหม่สะสมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแลกตัวละครจาก0ดาวไป 2 ดาวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวเนี่ยสามารถใช้ไม้สะสมสีทองแลกกล่องเลือกNIKKEที่มีของชอบได้เลยนะครับ หมายความว่า 4 ตัวละครเนี่ยจะอยู่ในกล่องเลือก แต่เพื่อนๆต้องใช้ไม้สะสมสีทอง ผมคิดว่าอย่างนี้นะ ส่วนถ้าใครจะทำดาวสมมุติว่ามีตัวแล้วสามารถใช้ไม้สะสมสีเงินแลกร่างอะไหล่สำรองของตัวละครได้นะครับผมมีการขยายสถาบันกลยุทธ์และเพิ่มชั้นเรียนใหม่ๆเพื่อที่จะสามารถส่งภารกิจที่ได้ของสะสมและของชอบเป็นรางวัลโดยที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องผ่านชั้นเรียนสถาบันกลยุทธ์ให้สำเร็จซึ่งสถาบันกลยุทธ์หลายๆคนอาจจะงงนะนั่นก็คือที่เราอัปเกรดตอนแรกๆตั้งแต่ต้นเกมเปิดเลยนะครับซึ่งเกมเนี่ยน่าจะมีการเพิ่มคลาสขึ้นมานะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเพิ่มมากี่คลาสนะแต่ว่าจะได้ material แต่พอเพื่อนๆมาทำ quest ส่งกระดานข่าวใน quest ปัจจุบันเนี่ย
ただいまより任務を実行します。
เพื่อนๆจะสามารถน่าจะได้รับ material ที่เอาไปอัปเกรดของรักให้กับ NIKKE ได้นะครับซึ่งของรักเนี่ยสามารถใส่ได้ทุกตัวแต่ถ้าไปใส่ตรงกับ NIKKE ที่เป็นเจ้าของของรักอันนั้นก็จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมแต่ถ้าใครใส่ไม่ตรงก็แค่ได้ stat พื้นฐานไปนะครับมีการปรับปรุงให้เห็นเอฟเฟกต์การปรับแต่งอุปกรณ์หรือ skill Cute Harmony ที่ได้รับจากการปรับแต่งอุปกรณ์ในการต่อสู้นะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะแสดงผลยังไงนะ อาจจะเห็น stat เพิ่มเติมตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเกมอัปเดตเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มีการเพิ่มการ์ดโปรไฟล์ในการตกแต่งโปรไฟล์นะครับ เพื่อนๆก็จะมีสติกเกอร์เอามาตกแต่งโปรไฟล์ของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันแรกยังสุ่มไม่ครบเลยนะ ก็ดีครับ ก็จะได้ไม่ตันเร็วจนเกินไปนะสำหรับไอเทมการตกแต่งโปรไฟล์ สินค้าใหม่ก็พูดไปแล้วนะ ก็คือ Event Pass Dr. Bunny และก็บัตรรายเดือนมิถุนายนก็จะเป็นของโฟกหวังกระต่ายชิ้นแฉะนะครับ และนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าโซดาที่เป็น attacker ธาตุเหล็กถือปืน shotgun จะสามารถไปสร้าง meta ทีม shotgun ใหม่ๆ ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ส่วนตัวผมโฟกัสมากที่สุดแล้วล่ะว่าโซดากับอลิสเนี่ยจะมาอยู่ใน squad ใหม่ 777 หรือเปล่า และจะทำให้ทีม shotgun ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะปั้นเท่าไหร่เพราะว่ากินทรัพยากรเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยตัดสินใจปั้นทีม shotgun แล้วหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะขายทีม shotgun จริงๆแล้วเนี่ยบอส solo raid ก็น่าจะเป็นบอสที่เป็นตัวละครใหญ่ๆ ตู้ๆนะครับ ถ้าส่วนตัวผมเดาเนี่ยอาจจะเป็น Land Eater หรือเปล่าสำหรับซีซั่นนี้ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งละกันนะครับผม ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะครับ และถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยละกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ